สวัสดีครับลุงนอนนาครับ
สวัสดีค
เออเอาเอา
ผม
่ะ
สำบายดีสำบายดี
เอา
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วโค้งสุดท้าย
ปู ปูนี่มา
ปูมาบ่
มาแตะฟังเล่าของตัวสำบายดี
โอ้ <laughs> แต่ว่าลุงนอนนาครับผม มี FC เพิ่นฝากตังมาทำบุญนะครับ เอาเอาเลิกเอาใช่ คุณ
อืม
วราพรอโนวันนะครับ ฝากทำบุญกับลุงนอนนาในอยเด้อแอดจักหาร้อยว่าสั่นงวดนี้ก็ให้ปูเอาแขนแขนๆเด้อว่าสั่นเอาสาธุอนุโมทนาสาธุนะเพิ่นนะลุง
อืม เอาสาธุสาธุน้ำเพิ่นเด้อสัน
สาธุ
ครับ
อืม
ให้เพิ่นมันหมานในเด้อลุงงวดนี้เด้อ
มันมาเด้อก็ขึ้นอยู่กับอันนั่นละ
ครับ
ขึ้นอยู่กับปูเฮาพุ่นล่ะ
ขึ้นอยู่กับปู
เออเออขึ้นอยู่กับปูเอาเพิ่นลุงน้อยหน้าอยากให้ถือเบิดทุกคนน่ะ
นะครับ แต่ ครับ
ผู้ใดซื้อนี่อยากให้ถือเบิด
ครับ
แต่ลุงน้อยหน้ามันซื้อบ่ได้เพิ่นบ่ให้ซื้อ
ครับ
เมื่อหันเพิ่นก็ยังมาหายอยู่ลอยซื้อของเพิ่นเนาะ
เพราะว่ามันเลขปิ่นนะแหม่
เอาแต่ว่าป้าดิล่ะซื้อบ่แม่นลุงซื้อ
บ่
ข่อยเป็นผู้ซื้ออันแต่เขาลงซื้อข่อยนะเมียซื้อให้เมีย
อืม
โอ้ เอ้าจั่งซั้นบ่ซั้นน่ะโอ้
อืม
พอดีป้าเพิ่นบ่อยู่
อืมพออยู่
เพิ่นเลยก็เลยโทรมาบอกว่า
อืม
โทรมาซื้อ
เอาตัวนี้ให้แหน่เด้อ
เออ
อ้าว ต่อไปบอกเพิ่นโทรมาหาผมเด้อ
บัตร บัตรตัวบัตรตัวเขียนไว้เพิ่นบ่ซื้อได้บัตรศูนย์เก้านี่
อืมอืม
เอามาเขียนเอามาเอาตัวนั้นล่ะว่าซั่น
ครับ
อืม
ศูนย์หกศูนย์หกศูนย์เจ็ดนั่นล่ะว่าซั่น
แสดงว่า แสดงว่าผิดผิดเคล็ดจักหน่อย ว่า
อืมเออ
ป้าบอกให้ซื้อว่าติป้าบ่อยู่บอกลุงซื้อว่าติ
เออเพิ่น เออเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าอย่าซื้อเพิ่นบอก
อืมเพิ่นให้พร้อม
เอ้ย
มาให้พร้อม
อืม
ว่าซื้อบ่ได้ก็ย้อนว่ามัน
ครับ
อืม
เอาก็นี่คือสำหรับแนวทางของลุงนอนนาฝันตั้งแต่ต่องวดเนาะตั้งจนมามื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ปูมาแล้วสามรอบ รอบแรกมาบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ให้ตัวยักษ์มากับหัวเลขเก้านะครับ ตัวตายักษ์พ่อตู้ยักษ์นะครับ เพิ่นมาสลับตำแหน่งบาทนี่หลังจากนั้น รอบที่สองที่ปูมาเพิ่นเอาเป็ดมาให้สามขั้ว
เบ้อ
สามขั้วเป็ดมื้อนั้นก็เลยคิดกับลุงว่าบ้าคือแม่นเพิ่นเอาแปดมาให้ไว้ก่อนนะครับแต่ว่า
ก็คิดคิดอย่างเดียวกันล่ะว่าเอาแปดมาให้ก่อนบ่
ครับ เพิ่น ครับ แต่ว่าหาลังคนเพิ่นก็ตีเป็นสามแปดอยู่ว่าเป็ดสามขั้วเป็ดสามรุ่น
แม่นแม่น แม่นเป็นสามรุ่นตีเป็นสามแปดมันก็ตีไปได้เป็นแปดหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ
นี่มันมีลูกนำซั่นบ่
บ่เป็ดมันเป็ดน้อย
โอ้
เป็ดบ่ทันใหญ่
เป็ดวันใหญ่
ครับแต่ว่าเป็ด
เป็ดน้อย
อืม
สามขั้วสามฝูงพู้นน่ะ
เป็ดสามสามรุ่นน่ะนะสามรุ่นใหญ่น้อย
ครับ ครับ
มันเลี้ยงกันนะ
ครับ
นั่นล่ะ
บัดนี้มารอบสามบ่ต้องให้ตียาก ปูมาเขียนให้เลยสามโต
บ่บ่บ่ได้ตีเพิ่นเขียนให้เลย
เออก็ยังสั่นแน่แหม่ปู
ครับ
ครับ
ก็ได้
สามโตเลยดิ
ตัวบุ้ย
เขียนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ่บ่มันเขียนให้หกตัวเลยเขียนสามตัว
เอาสามตัวก็พอละอย่าเอาฮอดหกเถาะอืม
จังว่าผมว่าจับง่าย
อืม
รอบนี้จับง่ายนะครับบาดนี้ตั้งแต่มือนั้นมาฮอดมือนี้บาดนี้ครับลุงมือหลังจากรอบที่ปูมาอ่ารอบที่สามนี่
อืม
มี ความเคลื่อนไหวจังไดอีกบ่ล่าสุดนี่เลย
ล่าสุดก็บ่มีบ่มีหยัง คือมิดๆอยู่
มิดอ้อยจ้อยเลย
มิดอ้อยจ้อยอยู่
ตามแบบฉบับของปูเลย
เออตามแบบของเพิ่นนั่นล่ะ
นะครับ ครับ
อืม
ให้เท่าเดียวจบบ่ลำลิลำไร
ให้แค่บ่แล้วก็บ่ได้มาลำดีลำไรให้เที่ยเดียว เพิ่นก็บ่ได้มาอีก
ครับ
เพิ่นบ่ได้มาซ้ำมาหยังอีกก็นั่นน่ะที่เพิ่นเขียนให้น่ะ เอาว่าซั่นเพิ่นเอาให้
ครับ พุ่นละ
เออ เอาพุ่นละว่าซั่นบัด
อืม
เอาโดนนี่โดนนั่นเด้อบัดมันสิไปฮือๆๆๆพุ่นละ เท่านั้นล่ะ
อืมพุ่นละแม่นหยังล่ะบาดนี้
ครับ
เอาเพิ่นก็สิไปพุ่นตั่ว
บ่
ครับ
กองสลากพู้นบ่
พุ่นน่ะ ก็สิพุ่นตั่วไปหาหมู่หาพวก้หา
โอ ยเนาะ
นั่นพุ่นตั่วผู้ใดไปจั่งใดมาจั่งใดก็สิเห็นกันอยู่พุ่นน่ะ
ครับ แต่ว่า
อืม
ผมบ่นบ่คิดจั่งซั้นเดะคำว่าพุ่นล่ะ
อืม
เพราะเพิ่นเอามาให้ไว้ตั้งแต่ตอนช่วงต่องวดแล้วเดะช่วงต่องวดต้นงวด
อืม
ผมคิดว่าพุ่นล่ะความหมายของเพิ่นคือพุ่นล่ะวันที่16กุมภาพุ่นล่ะ <laughs> ผมคิดที่นี่
เออ ก็มันก็แปลคิดไปคนละอย่างเนาะอืม
ครับ บาดนี้ในส่วนของตัวเลขเนาะ
แม่น
ก่อนหน้านั้นเขียนให้หางเดียวโคโลเลย บาดนี้มือล่าสุดที่มากับวิเคราะห์กันกับลุงแล้วล่ะ ลุงก็บอกว่าตัวที่ลุงมักน่ะลุงก็บอกแล้วว่าเป็นตัวใด แต่ว่าหังมองคนละอย่างเลยกับคนมีโชค เดี๋ยว
อืม
ปูนั่นเขียนให้สามตัวเม็ดเดียว แต่ว่าผมสิแยกเป็นสองตัวบาทนี้
เอ้ย มาแยกให้เพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ อืม
สิแยกให้เพิ่นที่บาทนี้
แยกนะ
ต้องต้องต้องแยกให้นะครับ
อืม
เดี๋ยว FC เพิ่นสิแยก
เออ
บ่เป็นหาเทื่อเพิ่นเพิ่นสิจับบ่ถูกจั่งซี้นะ ผมก็สิแยกให้เลยเป็นเลขสามคู่ แล้วก็คือจากการวิเคราะห์หรือว่า อ่า ที่คุยกับลุงลุงคิดว่าแปดนี่น่าสิยืนแล้วล่ะเนาะครับเนาะแปดน่าสิเป็นตัวยืน
แม่นแปดเป็นตัวยืน
นะครับ เพราะสิ่งที่ปู่เอามาให้คือ เป็ด แต่บ่เป็นเกล็ดบ่บ่แม่นเป็ดกาบ
เป็ดหยัง
เป็นเป็ดเทพ
เป็นเทพ
เป็ดเทศ เป็ดเทพ
ครับ
อืม
ที่จริงถ้าปู่ออกมาให้เป็นเป็ดกาบนี่แปดเก้าแล้วดิ
แม่นแล้ว
อืม
เป็ดกาบ
กาบเป็นเก้าเนาะ
อันนี้เป็น
บาดนี้เป็ดเทศ
เป็ดเทพนะครับ อันนี้ก็คือเขียนแยกให้เด้อครับผม ครับคนมีโชค ปูเขียนให้เม็ดเดียวเลยคือเก้าแปดหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนมีโชคกลับหัวเลขเก่าไว้นํเป็นหกแปดหนึ่งครับ บานี้ก็เลยแยกให้เป็นแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็แปดเก้านะครับ ค่าสีกันกับสิมีดาหกหนึ่งท่านตัวถ้าสิเป็นตัวกัน
ย่านตะเก้าปีนเนาะ
ครับ ก็สิค่าถ้าจะกันนะ ถ้าจะกันก็คือหกหนึ่งกับกับยังไงกับแปดหกบ่
นั่นล่ะสองตัวเท่านั้นน่ะก็แม่น
ถ้าถ้าจะกันเนาะครับเนาะ
ถ้าจะกาจะกันไว้
ครับ ถ้าจะกันคือ
สิกันไว้ก็เท่านั้น
หนึ่งกับแปดหกเอาเขียนไปในตัวกันเนาะ
อืม
หาเทือมันปีนคือเก่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ฝันดอกที่บ่ลุง
บ่อืมบ่ฝัน
จัง
ส่วนมาก ส่วนมากเราสิให้ท่านโยมมา แต่ท่านโยมคือสิบ่ได้มาแล้วก็เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นว่าหั้น
ปูสังหามเด็ดขาดงวดนี้แต่ยักษ์ว่าต้องมาเด้อ
เออ เออ เพิ่นให้มาเปลี่ยนกลับหัวเลขหกเราเพิ่นมาสับเราบ่เข้าใจนะติ
ครับ
เพราะว่าหมู่เขาเจ้าสามภูมิเขาเจ้าก็ให้ศูนย์เก้าทางพุ่นน่ะ
ครับ เลขปูนี่เคยให้สามโตวแต่ว่ามันจะออกสองโตวแล้วที่ผ่านๆมาที่ปูเคยให้คือ ให้รอบเดียวจบ
แม่น
นะครับ ยังยังคือยังคุยกับลุงช่วงแรกๆเลยเนาะลุงเนาะว่าถ้าปูได้เขียนให้แล้ว คิดว่าปูบ่น่าจะมาอีก
แม่นถ้าเพิ่นได้เขียนให้แล้ว ถ้าเพิ่นให้ปัญหานี่เพิ่นสิมาอยู่
ครับ ถ้าเขียนให้แล้วคือจบเลย
คือจบเลย
ปูก็บ่มาอีกอีหลี แต่ว่ายังอีกขึ้นหนึ่งอยู่ดิมื้อแรงนี่ก็แต่ว่าถ้าเพิ่นไปกองสลากแล้วคิดว่าเพิ่นสิบ่มาดอกนะครับ นี่รถครับมักตัวใดแต่ว่าลุงบอกแล้วว่าลุงมักโตเดียวที่มักกว่าหมู่ในสามหางนั่นนะครับ ตัวที่ลุงมัก วงบ่ลุง
โอ้ยบ่บ่พงล่ะ
บ่วงละเนาะเว้าเอารถเนาะ
อืมมันมันมันเขาเจ้าสิสับสน
ครับบ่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 วงลุงว่าบ่วง
อืมเว้า เออเว้าเอาโลด
ครับลุงว่าตัวที่ลุงมักคือมักแปดเก้านะครับ ถึงแม้จะเป็นเป็ดเทพนะครับ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะแปลงร่างเป็นเป็ดกาบ
อืม
ลุงว่าลุงมักแปดเก้าเด้อครับ ผมเอ้อคือกันเลยแบบแม่บ้านผมก็ว่า ผมเอาเลขตัวนี้ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมักแปดเก้าว่าซั่นงวดวงหนึงมักเก้ามักศูนย์เก้างวดวงหนึงนี่แม่บ้านผม
อืม
อืม
มักศูนย์เก้าเด้อว่าซั่นแต่ว่าอยู่ทั้งพุ่นซื้อบ่ได้
อืม
บ่ายโมงคุยกัน
แม่น ก็สิว่าจั่งซั้นเพราะว่า
ป่านนั้นยังบ่ได้อยู่ เวลาก็ได้
ปู่ก็ว่าอยู่ภูมิทางอื่นเขาเจ้ามาสามคนเขาเจ้าให้ออกศูนย์เก้า
คือบ่ายโมง
ฮะ
ปกติก็น่าสิได้อยู่เดะเนาะ
เอาผมได้อยู่ดิศูนย์เก้า
แน่
เอาก็ได้ตัวผมถือเสียที่งวดวงหนึงน่ะ
นั่นเห็นบ่
ก็นี่เดี๋ยวหลังจากคุยกับแม่บ้านบอกว่า มักศูนย์เก้าว่าซั่น
ก็มาคุยกันแล้วว่าเพิ่นให้มากลับหัวเนาะ
ครับ
ก็คิดอยู่นั่นล่ะว่ามันเลขหกนี่เป็นเลขเก้าซะบ่แม่นอีหลีเพิ่นก็สั่งลูกน้องมาลูกน้องเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นศัพท์เลขซะ
ครับ
เพิ่นบ่มากลับหัวคันมันกลับหัวก็จบถือกันเบิดนั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าผู้เพิ่นผู้เพิ่นเอาเป็นเพิ่นเพิ่นก็ถูกถูกหลายคนอยู่นะครับ ผู้ไอ้นี่เพิ่น
เพราะว่าเขาเจ้าติดตามเคยมันเคยเป็นของเพิ่นมันเคยกลับหัวเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่มาสั่งนี่ล่ะคันเพิ่นให้สั่งมาเปลี่ยนตัวเลขนี่คืออยู่เป็นตากลับอยู่
อืม
แต่ว่างวดนี้บ่ต้องคิดหยังหลายนะครับ ตามนี้เลย
เอาตามนี้รถ
เพราะว่า
ครับ ตามนี้โลดเลือกเอา
อืมไปแรกๆเพิ่นก็เอาเป็ดมาให้ครับ
ครับ ยืนแปดนะครับ ยืนแปดและเสี้ยนน้อย
แปด
เข้ากันกับของเสี้ยนน้อยบ่ซั่นเลขปู่
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
นี่เก่าหนึ่ง
อืมแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นน่ะ
เข้ากันกับเสี้ยนหน่อยคือเก่าหนึ่ง
อ๋อเข้ากันกับเสี้ยนน้อยคือ
อืม
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก่าเนาะ ครับ ที่เข้ากัน
เพราะว่าของเสี้ยนหน่อยได้หกกับเก้า
พูดถึงบ่ว่าจะเป็นตัวเลข 981 หรือว่า 681 นี่งามทั้งสองหางเลยเดะ
แมน
เลขน่ะ มีโอกาสเป็นได้ทั้งทั้งสอง
นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเขียนให้ก็นี่ล่ะเก้าแปดหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
เก้าแปดหนึ่ง
ตัวที่ปู่เขียนให้
เอาว่าซั่นเอาว่าซั่น
อืม
บ่เว้าหยังหลายเนาะปู่เนาะ
อืมบ่เว้าหลาย
ครับ ปู่บ่เว้าหยังหลาย
ถ้าเพิ่นบ่หวงคือคือสามเที่ยนี่มันบ่รู้ว่าเพิ่น
อืม
ถ้าเพิ่นมีคือคือคือสามเที่ยแล้วแม่นเพิ่นล่ะ
เป็นร่างไผมากงวดนี่
บ่มีร่างไผมีแต่เสียง
อ๋อได้ยินแต่เสียง
แต่เสียงมา
ครับ เห็นแต่ช่วงมือนี่ยื่นมาให้
อืม แต่ว่ามือนี่เห็นอยู่มือนี่เครื่องนี่มานี่เห็น
อืม
ครับ
แต่ว่าฝ่ายโตนี่เพิ่นบ่ให้เห็น แต่ว่าเสียงนี่
เสียงเป็นเอกลักษณ์
เสียงเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นน่ะอืมอืม
ครับ ได้ยินเสียงหัว ฮือฮือฮือแม่นโลดนะครับ
กูเที่ยเพิ่นสิพาให้ร่างผู้นั้นผู้นี้เพิ่นสิว่าฮือๆๆมีงวดนี้ล่ะเพิ่นบ่เข้าร่างผู้ใดมา
แต่ว่าปู่ท้าวชีปะขาวจากประเทศลาวบ่เห็นเลยเนาะ
บ่บ่ทันเห็นจัก บ่ทันเห็นจักเที่ย
บ่เห็นเลย เห็นที่
เห็นมาแต่งวดพุ่นล่ะงวด
ครับ
มาขี่จรวดมาพร้อมกันกับปู่พุ่นล่ะ
ครับ เพิ่นน่าจะมาพัก พักฟื้นอีหลีล่ะ คิดว่า
แม่นเพราะว่ามันมีผ้าเคียนนำแขนนำนั่นเพิ่น
ครับ
ผ้าขาวเคียนนำแขนคือจั่งเพิ่นบาดเจ็บนี่
ครับ
แบบว่าไฟลวกล่ะรถ
อืม เขาไปเผาศาล
สิแม่น
นะครับ
สิแม่นเลาอยู่ศาลล่ะเขาไปเผานั่นล่ะ
จากอ่าผู้ผู้เฒ่าชีพขาวจากฝั่งลาวนะครับ เอานะครับก็
อยาก อยากให้เล่ามาบอกจังหวัดอยู่ ผู้ที่พระขาวก็ได้คือว่าบอกแม่นแต่ซะนี่นั่นล่ะปู่ว่ามึงบอกตรงหลายว่าซั่นน่ะ
อืม
บอกให้บอกให้หมู่
โอ้ยหมูติ
บอกให้หมู่นะตรงหลายว่าซั่น
อืม
แต่ว่าปู่เพิ่นบ่อยากให้ตรง ตัวเพิ่นให้เป็นปัญหาแหน่เออบางๆอืมบาง
บังบังนิดนึง บ่ได้บังหลายซ้ำดิ
เอาคันปู่สิบักขาวได้ยินอยู่ตอนนี้ก็มื้อแลงก็มาหาลุงนอนนาได้เด้อซั่น
ๆอืม มาโลดปู่เอ้ย
เออ มาบอก
มาให้เอ่อให้จักงวดสองงวดก็ได้
จักงวดแหน่เถาะ
มาโลด
แต่ว่าผมว่าเพิ่นบ่น่าสิมาด้วยตัวเองดอกถ้าจั่งใดนี่ปุ๊บเพิ่นก็สินี่ล่ะเพิ่นก็ต้อง
อืม เท่าเท่าย่อมพุ่นเนาะ
ครับผ่านผ่านผ่านปู่คือเก่าหั่นล่ะคิดว่า
เออ ปูเออการปูมาคือเก่าเนาะ
ครับ ดีบ่ดีสามตัวแตกเด้องวดนี้ 981กับ681นี่
หรือ ดี ดีบ่ดีอะเพิ่นสิอยู่นำกันน่ะเพิ่นสินั่นกันอยู่นั่นล่ะ
เนาะ
ครับเพิ่นต้องคุยกันล่ะผมว่า
ก็บอกว่าถือกัน ต้องคุยกันน่ะ
ครับ
อืม
แน่เด้บารมีสองปู่เนาะอาจสิ
มันก็บ่แน่นี่เลขมันงามแต่เดะ 981
แม่น
ครับเลขงามอีหลี981
981งามอยู่เดะ981เพิ่นเขียนให้
เอาก็เท่านี้ตัวบาทนี่ถือว่าตัวเลขไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
นั่นล่ะ เออบ่บ่บ่เปลี่ยนแปลงแล้วเพิ่นก็บ่มาซ้ำแล้วก็เพิ่นก็บ่มาว่าจั่งใด
ครับ ครับ
แสดงว่านิ่งแล้วเนาะ
อืมอืมแล้วเพิ่นมีแต่ว่าตอนเพิ่นให้ก็อื้อฮือสามเที่ยพุ่นล่ะเพิ่นมีแต่ว่าจั่งซั้นก็แม่นโลด
อืมพุ่นละวันที่16พุ่นละ
เออจักสิคิดว่าจั่งใดแต่วันที่ 16 เพิ่นสิมื้อใดก็บ่รู้เด้อ
พอพ้อกันกับมื้ออื่นนี่แหล้ว
ครับ
อืมพุ่นละกับมื้ออื่นนี่ละ
อืม
มื้ออื่นนี่ล่ะ
มีแต่ว่าพุ่นล่ะว่า
ครับ
เอา
ซั้น
เอาวันนี้กินข้าวสวยไปนี่ลุงนะ
ยัง
บ่โอ้ยผมก็สิได้ไปหากินข้าวก่อนนี่ว่าสิไปยามพ่อหอยพ่อหอยก็อยู่โรงพยาบาลจังใดน้อซั่นเนาะพ่อหอยก็บอกว่าเลขเข้าแล้วล่ะว่าซั่น
เดี๋ยว
หันก็ได้
อืมเลขเข้าแล้วล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าเพิ่นอยู่โรงพยาบาลขาอักเสบนะครับจำแตะปลาแดกหลาย โอ้เป็นแต่ได้ตนให้
ก็คือแนวกินก็คือหลายอยู่อยู่วัดก็คือบ่เรียกกิน
ปูบ่อยู่
ปู่บ่อยู่บ่
ปูบ่อยู่ดิเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มีแต่ผู้พ่อหอยอยู่วัดผู้เดียวนี่ตอนนี้ก็
อืม
ก็แจ้งว่าเพิ่นได้จำปลาแดกของตัวเพราะว่าเพิ่นไปบิณฑบาตบ่ได้ดิเพราะเพิ่นบ่แม่นพระ
แม่นแล้วบ่แม่นพระเนาะอืม
ก็ยังมื้อเช้าที่ห่มขาวอุ้มบาตรก็บ่คือเด้
อืม
พ่อหอยก็ได้เนาะก็นั่นล่ะผมก็เอาไข่ไปไว้ให้แผงหนึงเอาเบิ่งดูแลเบิ่งแย่งกันไป
ซั้นซั้นดอกติ
เอาเดี๋ยวก็สั่นก็สิรบกวนเวลาลุงซ้ำนี่ครับผมขอบคุณลุงหลาย ๆ ครับ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณครับ